ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับตอนนี้เราก็ กำลังนึ่งข้าวเหนียวนะครับก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับข้าวเหนียว เดี๋ยวเราไปดูนะครับคนปากกันก่อนนะครับคน คนปากเขาเรียกว่าหวดมวยหรือหวดข้าวนะครับ อ้าว อืม สุกแล้วนะครับ อันนี้แต่ก่อนภาษาอีสานเราเรียกกระโบมนะครับกระโบม ภาษา ไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ ใช้สำหรับใส่ใส่ข้าวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็จะยก ข้าวนะครับมา จุดไฟก่อนนะครับ นะครับ ยกข้าว นะครับยกข้าวมาวาง นี่นะครับ มาวางสำหรับ ใส่ข้าวนะครับช่วยข้าวนะครับภาษาอีสานเขาว่า นึ่งข้าวสุกแล้วช่วยข้าวข้าวเหนียวนะครับ บ่แม่นข้าวเจ้านะครับเนาะข้าวเจ้านี่ต้องข้างหม้อต้มลิ้นน้ำนะครับ แล้วก็ค้างไฟอ่อนๆ วันนี้เราก็ มาย่างเนื้อนะครับ กินกับแจ่วนะครับวันนี้ย่างเนื้อ นี่นะครับ นี่ก็เราก็เนื้อนะครับเราหมักเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเราหมักเรียบร้อยเราก็จะเอาไปปิ้ง นะครับ ปิ้งย่างครับปิ้งย่าง นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับกินไปด้วย อืม เราก็จะเอาใส่ ครับ นี่นะครับ นี่ข้าวเหนียว อืม นี่เก็บก่อน ตัวนี้ก็นึ่งสุกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไป ย่างเนื้อกินกันนะครับ นี่นะครับสำหรับข้าว ข้าวเหนียว ไปหน้าบ้านนะครับไปย่างเนื้อกินกัน เตาย่างเนื้อ
ใส่ กินข้าวแลงแล้วบ่ครับ
กำลัง ได้ยังกินแรก
ผมเป็นซื้ออาหารถุง
บ่ ย่างเนื้อเนี่ย น้ำ อืม นะครับเราก็มาย่างเนื้อนะครับ อืม นี่ก็หมักเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อของ ลูก นะครับท่านพิชานะครับฝากมาให้นะครับนี่ก็ ต้องขอขอบใจ ลูกหลายๆเด้อนะครับ นานๆถึงจะได้กินทีนะครับ ส่วนมากกินแต่ป่นปลาแจ่วปลานะครับ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้นะครับไฟแรง นะครับเนื้อ ย่างเนื้อนะครับ นี่ นี่นะครับ อืม ปิ้งให้หมดเลยนะครับ นี่ อืม เดี๋ยวเราก็ปรับไฟก่อนนะครับ ปรับไฟก่อน นี่นะครับเราก็ เอาไว้สูงๆนะครับก็ถ้าเอาลงต่ำ มันจะไหม้ไฟนะครับจะไหม้ไฟ นี่นะครับเราเอาลงต่ำๆแล้วเอาลงขึ้นไว้สูงๆนะครับ ขางไว้สูงๆ เดี๋ยวดูให้หน่อยนะครับเดี๋ยวไฟจะไหม้เดี๋ยวไปล้าง ไปล้างนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปล้างคู่ถังก่อน อันนี้น้ำไว้ล้างมือนะครับ หลังจาก ย่าง ย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเรียก ลุงว่างนะครับลุงว่างกับน้อง ตองนะครับมากินด้วยกันนะครับ ถ้าไปกินที่ ครัวกลางนะครับ ถ้าไปกินไม่พร้อมกันอาหารก็จะหมด ก่อนนะครับ ไปที่หลังก็จะไม่มีอาหารกินนะครับอาหารก็จะหมด บางทีก็ข้าวหมดด้วยนะครับบางที นะครับ ตอนนี้เราก็ย่างย่างเนื้อเสร็จก่อนนะครับ ยังไม่สุกนี่นะครับใกล้จะสุกแล้ว อืม ปล่อยไว้แบบนี้บ่นะครับ มันสูงอยู่เนาะ คงจะไม่ไหม้ไฟหรอกนะครับ มันสูง อืม อืม อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วครับตอนนี้ อืม
ไม่ไม่ได้อยู่คุณบอก
นะ
ปิดร้านเลย
บ่ละเอิ้นมาได้เด้
เออ
อย่างทาแล้วนี่
เออ
นี่จะถ้ากินเท่านั้นมากกับจิโรด
ไม่ว่าว่าละไลฟ์สดอยู่ฮะ
บ่เอาไปไล่โลดซะ
เออไลฟ์สด
ได้จะมากิน อืมนะครับ อืมตอนนี้ก็ ใกล้จะสุกแล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมมีดไว้หั่นเลยนะครับมีดไว้หั่น นี่นะครับ ยังไม่สุก ตอนนี้ก็เตรียมมีดไว้ทะเอาไว้รอหั่นนะครับหั่นเนื้อที่ย่างแล้วนะครับ ก็จะหั่นไว้รอ ปลาคำใสนะครับปลาคำใส แล้วก็ลุงวางน้องตองนะครับ ในบ้านข้างเคียงก็ยังไม่กินนะครับตอนนี้ น่ากินขนาดเลยนะครับตอนนี้ อืม นะครับ ดูด้านนี้ก็ เออหอมดี ด้านนี้ก่อนเนาะ นี่นะครับ เอาไว้สูงๆนะครับไฟถึงจะไม่ถึง หลังจากนั้นเราก็ทำ แจ่วนะครับรอนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบ ลงเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวก็ดูคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ นะครับหลังจากนึ่งข้าวแล้วเราก็มาทำอาหารนะครับมาทำอาหาร อืม อร่อยดีนะครับ อาลีดอยนะครับอร่อยดีอาลีดอย อืม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อแล้วนะครับก่อนจะ ลงนะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี Coco จีบัคทอนพัดเบต้าโคแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า พี ที Skin นะครับ แล้วก็ เซรั่มนะครับครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โชปนะครับสามารถ นะครับ สั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หกนะครับในนามช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับเคียงข้างลงมาตลอดก็จะมีมาดีพิษบายรัชนีลูทินแซดบายมั่งมี ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บนะครับสมุนไพรวังไพรนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอรวัตศูนย์หนึ่งชาแนลนะครับสั่งซื้อสั่งหาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนามช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสิบแปดนาทีนะครับ หลังจาก สายข้าวนะครับสวยข้าวนะครับ เสร็จแล้วก็มาย่างเนื้อนะครับกินนะครับ นะครับย่างเนื้อนะครับ สวยก็เป็นภาษาอีสานนะครับ ทั้งอีสานทั้งไทยล่ะนะครับ อีสานบ้านเฮาแน่กลางแน่ผสมกัน ต่อไปก็เป็นพี่น้องกันอีสานแน่ ใต้แน่เหนือแน่นะครับ ย่อแน่นะครับ ภาษาโซ่แน่นะครับก็บวกกันก็เป็นพี่น้องกัน ทุกภาษานะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ